สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันจันทร์ที่ 22 มกราคม พุทธศักราช 2567 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา 13:59 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ พันเอกหญิง ท่านผู้หญิง จิตรวดีจุลานนท์ ประธานกรรมการอำนวยการ ร้านสมเด็จองค์สภานายิกาสภากาชาดไทย นำคณะภริยาองคมนตรี พร้อมด้วยคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ ร้านสมเด็จองค์สภานายิกาสภากาชาดไทย เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการออกร้านสมเด็จองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยประจำปี 2566 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ศาสตราจารย์เกียรติคุณพรชัย มาตังคสมบัติ นายกสมาคมศิษย์เก่าคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล นำคณะกรรมการบริหารสมาคมและผู้บริหารคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่ง จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศล สมาคมศิษย์เก่าคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ครั้งที่ 5 โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางภากมลรัตเสรี กรรมการและรองเหรัญญิก มูลนิธิชัยพัฒนา นำนางสาวภกาสวรรค์ ปัชยคุปและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายโฉนดที่ดิน ตั้งอยู่ที่อำเภอเวียงเก่า และอำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น เพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนา นางสาวสมทรง ยนตรรักษ์ รองประธานฝ่ายจัดหาทุน มูลนิธิช่วยการสาธารณสุขชุมชน หรือมสช.เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์อุดมผล พืชไพบูลย์ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นำนายธรณินทร์ พิชยางกูล นายกสมาคมศิษย์เก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศล 55 ปีคณะวิศวกรรมศาสตร์ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เวลา 17:21 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระประทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์นายแพทย์ลินคอนเฉิน ประธานกิตติมศักดิ์คณะกรรมการการแพทย์จีน President Emeritus of China Medical Board นำนายแพทย์โรเจอร์กลาส ประธานคณะกรรมการการแพทย์จีน Current President of China Medical Board และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสที่เดินทางมาประเทศไทย